สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
เพื่อนๆทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้พวกเราจะมาทำอะไร งั้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเห็นอุปกรณ์แล้วนะคะรันรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
ไข่ลอยน้ำนั่นเอง
ถูกต้องแล้วค่ะ งั้นเราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ชิ้นแรกนะคะก็คือ
น้ำเปล่าค่ะ
ส่วนชิ้นที่สอง
แก้วพลาสติก2ขวดนะคะ
ขวด
สามนะคะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ คือเกลือค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการทำมันเป็นยังไงงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเทน้ำค่ะ ให้เท่ากันเลยค่ะ น่าจะเท่าแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เราจะลองปล่อยไข่ไก่ลงไปในน้ำเลยนะคะ ไข่ไก่จมค่ะ แล้วรันคิดว่าแก้วนี้ไข่ไก่จะจมหรือจะลอยคะ
รันว่าอันนี้มันก็ต้องจมเหมือนกันเพราะอันนี้มันก็จม
เราก็จะมาทำให้รันดูนะคะว่าเราจะสามารถทำให้ไข่ลอยได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องใช้เกลือค่ะ ใช้เกลือประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่หลังจากเกลือผสมกับน้ำได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาลองปล่อยไข่ไก่ลงไปในแก้วน้ำกันเลยนะคะ
โอ้ทำไมไข่ไก่มันลอยน้ำได้ล่ะ
ทุกคนคงสงสัยเหมือนรันใช่ไหมคะว่าทำไมไข่ไก่ถึงลอยน้ำได้ กล่าวเลยนะคะว่าไข่ไก่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนะคะ จึงทำให้ไข่ไก่จมน้ำค่ะ เหมือนแก้วที่1ค่ะ แต่เมื่อเราใส่เกลือลงไปนะคะ จะทำให้ น้ำมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นค่ะ จึงทำให้ไข่นะคะลอยน้ำเหมือนแก้วนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ทะเลสาบเดดซีนะคะ คนจะไม่จมน้ำค่ะ หรือว่าคนลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะรัน
ไม่รู้ค่ะ
แน่ทุกคนคงไม่รู้เหมือนรันใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันค่ะ เพราะว่าทะเลสาบนะคะมีความเค็มมากค่ะ จึงทำให้น้ำมีความหนาแน่นค่ะ หนาแน่นมากเลยทีเดียวเลยทำให้คนนะคะลอยน้ำเหมือนไข่ไก่นั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากลองทดลองดูนะคะ ทดลองว่าไข่มันจะลอยน้ำได้จริงไหมนะคะ ก็ทดลองกันได้เลยค่ะ วิธีทำง่ายๆเองนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บา ย